สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องผู้ที่สนใจเลี้ยงผึ้งครับ เอาละครับ มื้อนี้สิพาพ่อแม่พี่น้องมาจับผึ้งครับ บ่รู้ว่าสิมีน้ำหวานน้อยหรือหลาย จับเลยครับ จับต่างถิ่นต่างอำเภอครับ เพิ่นเคยไปซื้อกล่องนำแล้ว เพิ่นเอามาตั้งผึ้งเข้าแล้ว เพิ่นว่าอยากให้มาเอา อยากให้มาเอาว่าเก็บแบบใด ตอนเก็บน้ำเป็นแบบใด เพิ่นว่าจั่งซี้ล่ะ เพิ่นบ่ทันเคยเอา เพิ่นอยากให้มาเอาเป็นตัวอย่าง ไปเบิ่งกันแล้วครับ สิพาไปบัดนี้
ฮะ เดี๋ยวกลับไปนำกันเนี่ย เดี๋ยว ครับ ผมสิเอารถออกมาอยู่ มาถามว่าเอาหยังไปแน่
เอาถาดใส่
เอาถุงยางบ่ หรือเอาถาดนี่
เอาถาด ถาด ถาด เอาถุงยางนำครับ
เอาถุงยาง
นี่ครับ มาฮอดแล้ว หม่องที่มาเอาผึ้ง นี่ครับ นี่ก็คือเจ้าภาพของเรา เราเป็นผู้ใหญ่บ้าน ผู้ใหญ่บ้าน บ้านหยังเกาะ
บ้านหนองบัวทอง
หนองบัวทองครับ
หมู่ 15 ตำบลผักปังครับ
ครับ หมู่ 15 ตำบลผักปัง อำเภอภูเขียว
ครับ
ชัยภูมิครับ นี่แถบ อยู่ใกล้ๆ ภูครับของเราอะ
ติดภู
ติดภูครับ เราอยู่ในสวนนี่ บ้านพักของเรานี่ ในไฮ่นะครับ เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งกล่องผึ้ง เอา คุณพ่อถืออันนี้
ครับ
ถือ เดี๋ยวผมติด
ครับ ตอนนี้กำลังจะ พ่อเราก็เตรียมอาวุธนะครับ <laughs> เตรียมอาวุธ เตรียมชุด เตรียมความพร้อมนะครับ ตอนที่
ของพ่อเว้ามันสิบ่ใครได้ยินหรอก เพราะว่าไมค์กับผมอันนี้ โอ้ นี่มันบ่เข้าครับ
โอ้ ครับ บ่เป็นหยัง
คันอยู่ใกล้ๆ กันเข้าดีอยู่
เออ เดี๋ยว
เพราะว่าผมซื้อไมค์ตัวเดียว
อ๋อ ครับ
มันบ่ได้ซื้อไมค์สองตัว ตะกี้ก็ว่ามันสิดังฮอดพี้ มันบ่แม่น
เออ
ไปเบิ่งกันเลยบัดนี้ เอา ไปเบิ่งกันเลย ฉันลืมหูดฮอดคลิปหน้า
โอ้ หูดใช่ไหม หูด
ไปเข้าใกล้ๆ ก่อน นี่สิละหาลางเทื่อมันลืมอ่ะ ไปเอาซะ <coughs> เอา แปรงปัดผึ้งอยู่ไสล่ะบัดนี้ ลืมแปรงปัดผึ้ง ตำกว่าแล้ว เบิ่งมันคือทั้งบ้านเฮาบ่ ทั้งสีชมพูบ่ จะได้ยายหลอด
มันนั่นเฮ็ดหลังไว้ แล้วบ่ทันเอาไปยาย แล้วมันมาเข้าเนี่ย อยู่ทางใต้น่ะ เห็นไหม
ทางใต้เนี่ย
ทางใต้นะครับ ในป้อนเข้าอยู่ทางนี้แหละเนี่ย เนี่ย หนูเจาะ บัดนี้มันเลยเข้าป่องหนูเจาะซั่นเด้
โอ้ หนูเจาะ
ครับ
เดี๋ยวๆ เตรียมตัวเรียบร้อยก่อน
เนี่ย ดินป่องเป่งป่องเป่งนั่น ลางเทื่อหลายเด้อ
ที่จับแบบที่จ่งไว้จากแผ่นหนึ่ง
แล้ว
จ่งไว้ให้มันอยู่
ครับ แล้วแต่พ่อสิเฮ็ดให้แล้ว
คันสิจับหานางพญาเนี่ย โอ้ มันซ่าหลาย เฮ็ดแบบนี้มันก็อยู่ จ่งไว้แผ่นหนึ่ง มันสิบ่หนี
อ๋อ
เป็นจั่งเคยเฮ็ดมา
ครับ ครับ คันว่าจั่งซั่นก็ลองเบิ่งว่า
เคยเฮ็ดมาอยู่บ้านหั่น ยังอยู่สามกล่องสี่กล่องอะ ซุ้ม เฮ็ดแบบนี้
บัดนี้เอาแผ่นนี้ออกซะอันนี้
ครับ ยกออกเลย
ยกออก เอาไป มันเป็นแผ่นใดของตัวไหนได้หรอ
เอา มันจับฝาจับหยังเอาน่ะ
จับฝาทั้งอันกล่องตัวนั่นแหละ มันจับกล่องตัวทั้งใต้ดินะ
คือสิแม่นวะ
โอ้ เออ มันจับตัวกล่องข้างเทิงน่ะ
โอ้ มันมีฝาอยู่นี่ไง
บ่ มันบ่มีฝา
โอ้ เทิร์นกันไว้
เทิร์นกันไว้
โอ้ หน้าที่หลายอยู่น้ำนี่
หลายเด้อ เดี๋ยวเห็นอยู่
ขาวลากไหม
ยายหลอดจะมาเบิ่งดูหน่อย มันจัก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด หกเจ็ดอันเนาะ
ครับ
มันอยู่อันนำพ่อถือนี่แหละโลดอ่ะ
โอ้ย นี่แหละบัดนี้
อยู่ตัวนี้แหละ
ใช่ละ อันนี้ใส่มาใกล้
ยายหลอดเอาผ้าถาดมาให้ผม
โอ้ มันบ่ได้จับฝาเฮ็ดแบบใดเนาะ บาดนี้มีปัญหา
เอาไว้คือเก่ามันนี่แล้วโลดอ่ะ
ตัวเนี้ย
เออ เอาไว้คือเก่ามันนี่แล้ว
เฮาสิบ่อยากเอาไปใส่สิบัดนี้ต่อไปอ่ะ
มันก็จำเป็นแล้ว เฮ็ดจั่งใดซั่นน่ะ เพราะว่า
โอ้ หนัก
หนัก โอ้ หลุดลงแล้วก็มีว่ะ
เฮาปีนขึ้นต้อง
ปีนงวมขึ้นแล้ว เออ ตั้งขึ้นโลดแล้วพ่อ
โอ้ มีหยังแนวหลายอย่างนั่นน่ะ ต้องปีนขึ้นหลายนี่ ต้นเฮาพลิก เฮาต้องพลิกขึ้นหลาย ให้แผงมันตั้ง บ่ให้แผงมันนอน มันสิล้ม ครับ
อันอยู่อันนั่นก็สิประมาณเดียวกันแหล้ว ผมยกเบิ่งอ่ะ มันอันนั่น
ประมาณนี้แหละบัดนี้
อันอยู่เนี่ย แต่ว่าอยู่พุ้นมันเข้าแตะโดน มันสินั่นอยู่ มันเข้าโดนนะ อันหนึ่งมันเหี่ยลงหั่นแล้วพ่อ
ครับ มันยังเอา มันยังเอาหั่นนะ ที่ฉีดควันนี่ เฮ็ดบ่ให้มันไห้
โอ้
โอ้ มันอยากมาอยู่ตืบตัวนี่แหม
โอ้ย แม่นแล้วเนาะ มาวางไว้ซื่อก็อยู่เนาะ
ถ้าเฮ็ดกล่องบ่แล้วมันก็ยังมาเข้ามาอยู่
<laughs> เพิ่นอยากมาอยู่นำอยู่ว่าติ
อยากมาอยู่หลาย มาค่ำแน่ มาเสียเวลานำผึ้งหังนั่นล่ะ พ่อไปทางพี้ก็ได้แผะ
โอ้ มันจับฮอดทางข้างทางนั้น
จับแล้ว เฮ็ดแบบบ่ต้องหานางพญา
บัดนี้เฮาสิจ่งอันใดไว้บัดนี้
เดี๋ยวสิหาพิจารณาซ้อมดอก เห็นบ่ครับพุ่นน่ะ
เบิ่ง ฮะ
น้ำปิดตา แต่ปิดตาบ่ทันเบิด
โอ้
แต่ว่าก็น้ำหลายอยู่
น้ำหลายอยู่ เพราะว่า ครับ เบิ่งมันจับหม่องมันจับอันนั้นเนาะ ครับ ทั้งนั้นเนาะ แม่นบ่
เดี๋ยวเราสิเอานี่ก่อน เอาออกก่อนนี่ โอ้ มีหอนฮังหนู
หนูมาเฮ็ด อันที่หนูมันมากัดใส่เนี่ยที่แรกอะ
แม่งอันน่ะ กล้องยังไงฮะ
ฮะ กล้องยังยายหลอดอยู่ไหนเนี่ย กล้องแนวใดจังใดบ่อันตรายดอก
อันตรายผึ้งบ่อยู่ดอก เออ น้ำหวาน
น้ำหวานเต็ม
แต่ว่าบ่ทันปิดตาเบิด
เออ แต่อยู่บ้านพุ่นมันเข้าโดนกว่าหมู่ ผมว่าจังใดพุ่นน่ะ แต่ว่าแม่นก็ยังมีอยู่ ผมไปเบิ่งมื้อนั้น แต่ตอนนั้นน่ะ
โอ้ย หลุดมือซ้ำ มันก้อนนี้ดูพุ่นน่ะ
เออ เต็มเลยแม่นบ่
น้ำหวานปิดตา
โอ้
เต็มเลยพุ่นน่ะ
เออ อันนี้คือน้ำหวานปิดตาเต็มเลย ครับ แม่นบ่
น้ำหวานปิดตา น้ำนี่ยังน้อยยังบ่ปิดตาเนี่ย
เนาะ
แต่ว่าก็ถือว่าใช้ได้
เออ อันนี้เป็นฮังหนู
ฮังหนู พี่น้อง แล้วเบิ่งฮังหนู
มันอยากมาอยู่นำหลาย
หนูมาอยู่ ผึ้งก็มาอยู่นำ โอ้ อันนี้วิทยุน้อย
โอ้ วิทยุยายหลอด
วิทยุน้อย
เจ้าว่าวิทยุเจ้าเสียติยายหลอด
โอ้ย ผึ้งเปิดฟังอยู่เพีย
โอ้ ปานนั้นว่าวิทยุเจ้าของเสียว่าซั่นเด้เพิ่นน่ะ เออ อันน้อยๆ เสียงว่าปาดเอาติคุณพ่อ
บ่ ไว้ให้มันกินซะ
เออ เออ
ไว้ให้มันกิน มันจะดูดน้ำหวานไปกิน
มันก็หลายนั่นนะ แต่ว่าอันสี่บ่ฮ้างดอก มันหลายอยู่เนาะ
บ่ฮ้าง บ่ฮ้าง
มันสิอยู่ไปโดนเติบอยู่นะ หวานค่อยอยู่
โอ้ น้ำหวานดีอยู่ เป็นสวนหยังก่อน สวนทางไหนน่ะ
สวนปาล์มครับ
สวนปาล์ม โอ้ย มันก็กินน้ำปาล์มเนี่ยเนาะ
สวนปาล์มผมนี่แหละ ทั้งสองฝั่งเลยน่ะ
ปาล์มกับโกโก้แม่นบ่
โกโก้
ครับ เดี๋ยวค่อยๆ ปาดไปจังซี่เลยเนี่ย คันหาเอาบัดลุ้นก็ได้
แม่น บัดนี้คันได้ชุดได้ใส่ฮู้จักจังซี่แล้วก็สั่งชุดแล้วแม่นบ่
สั่งชุดเอา
เออ สั่งชุดก็สิจัดการแล้วบัดนี้ ฮู้จัก
ครับ
นั่นแล้วอะ ก็นั่นสิว่าหาอาจารย์ซะก่อนเด้อ
อันนั้นเพิ่นก็บ่เคยเอา อันก็ได้ เอา
นี่ล่ะก็ย้อนบ่รู้จัก บ่มีอาจารย์ไปสิไปนั่นเนาะแม่นบ่
ครับ
ต้องมีอาจารย์เจ้าของผู้นี้นะ
มันบ่รู้จักเนาะ
เออ
หัดใหม่ อันนี้ปาดเอาลูกมันออกบัดน่ะ ให้มันสิไปแตกใส่น้ำมัน
โอ้ หม่องมีลูกอะ
หม่องมีลูกเขาปาดออก มันสิเฮ็ดให้น้ำผึ้งมันเสียนะ
โอ้
น้ำผึ้งพอได้เว้ย เฮ็ดโลดเด้อ กองเฮ็ดหลายๆ โลด
ครับ นี่เด้ก็เฮ็ดไว้มันหน่อยเด้อ
ก็ยังว่าล่ะ เฮ็ดไว้คักๆ โลด
บ่นั่นซื่อๆ เด้อน่ะ เพราะว่าแนวเฮ็ดแล้วมัน โอ้ มันสิเข้าบ่เข้าเฮือแม่นบ่ เฮาก็บ่รู้จักแม่นบ่ บ่ โอ้ย
มันจังซั่นล่ะ มันใหม่
มันใหม่ เฮาบ่มีประสบการณ์ มัน ครับ คันรู้ว่าจังซี่บัดนี้ก็จะเฮ็ดกล่องให้มันดีๆ แน่นเนาะ แม่นบ่
ครับ มานี่มันก็บ่ใกล้ๆ เนาะ จากบ้านมานี่ก็ได้ สองมือใกล้ๆ ตัวสิฮอด
2 กิโลกว่าคือกันนะ
บ่ อันจากบ้านพู้นแหมมาแหม
โอ้ จากบ้านพ่อ
ครับ
โอ้ ก็แม่นแล้ว ไกลคือกันแล้ว
นี่ผึ้งผู้เห็นบ่เนี่ย
เออ
ผึ้งตัวผู้เนี่ย
ตัวผู้ยาวๆ
นี่ตัวผู้เนี่ย บ่ตัวผู้
เออ ตัวผู้
ป้อมๆ เนี่ย ตัวผู้ คันถ้ายาวกว่านี้แม่นนางพญา คือกันนี่ละ
ใส่สีไหมดู
นี่ตัวผู้เนี่ย
โอ้ นี่ตัวผู้
ตัวผู้
เออ ซุมหมู่ก้นหลายๆ หมู่นั่นน่ะ
หมู่นี่เป็นผึ้งงานธรรมดา
งาน โอ้ บัดนี้นางพญามันอยู่ไสบัดนี้
นางพญามันยังบ่ทันได้พ้อ สิพ้อบ่บุมื้อเนี่ย
นี่
มันบ่ได้ตั้งใจหาเด้ เดี๋ยวคันพ้อก็สิบอกเบิ่ง คันหาเห็น
มันก็อยู่นำหมู่นี่ล่ะว่าติ
อยู่นำหมู่นี่ล่ะ เอ้า
หือ เป็นหยัง
ว่าสิจ่งไว้ก็ลืมไหมล่ะ
นี่
โอ้ย ฮะ
เอาได้จ่งไว้บัด
อันนั้นได้บ่เนาะ เนาะ ขาดแล้วเนาะ ท่านตัวพาเว้าเพิ่นไปเพิ่นมา
เป็นแต่จ่งอะ จ่งซี่แล้วว่าติ
ว่าสิจ่งแผ่นนี่แหละบัดนั้น ลืมเขาบัดเนี่ย แผ่นนั้นมันหัก อยู่บ่ล่ะฮะ หานางพญาก่อน
อยู่บ่อยู่ก็ว่ากันไป
ว่าสิเบิ่งนางพญาซั่นติ
มันมีจักตัวนางพญา
ตัวเดียว นางพญามีตัวเดียว
แล้วซั่นมันไปเฮ็ดฮังใหม่ได้จั่งใดซั่นน่ะ
มันสิสร้างนางพญาขึ้นมา มันสิพากันไปแยกออกไป มันก็หลายเนี่ย มันก็เลยหายากเนี่ย มันสิให้นางพญาตัวเก่านี่พาหมู่ไปเฮ็ดงาน เฮ็ดฮังใหม่ ตัวออกมาใหม่เนี่ยมันสิสร้างอยู่นี้ นี่มีเผิ้งผู้แล้ว เดี๋ยวก็แยกนี่น่ะ
มันมีเผิ้งผู้อยู่แม่นบ่
ครับ บ่เห็น มันต้องใช้เวลาช้าๆ กว่านี้ หานางพญา
ตอนนี้เฮ็ดจั่งใดบาดนี้ เป็นตาอยู่
ตาย ตาย ตาย
ปาดเอาหัวน้ำหวานตัวนี้สักนิดกันนั่น
บางครั้งก็บ่หนีดิ
เอาลองเบิ่ง ตามมันอยู่
โอ้ย บ่เพิ่น ว่าสิจ่งไว้จักแผ่น ซุนี้มันหักก่อนเท่านี้
ให้มันจ่งอันปาดอันนี้พอดีเนาะ
อันตัวหันแล้วพอดีอะ อันนี้มันสิบ่อยู่ น้ำสิหักแล้วเนี่ย มันหักแล้วเนี่ย
หักแล้วเอาออกมา
นั่นน่ะ มันขาดออกแล้ว
ขาดแล้ว
เอาอีหละอยู่นี่ไหมเด้อ นางพญามันตัวคือกันนะ กระดากมันยาว เป็นคือดาก
เป็นคือตัวผู้แหละ แต่ว่าก้นมันยาวแม่นบ่
ก้นยาวยาวยาวกว่านั้น ก้นน่ะ
ก้นยาวกว่าตัวผู้
ครับๆ
ตัวผู้มันเป็นก้นป้อม
ก้นป้อมๆ ตัวผู้อะ คันถ้ามันเต็มคักๆ นี่ลูกแทบสิบ่มีนี่น่ะ อันนี้ยังลูกหลายอยู่เนี่ย
แสดงว่าอันอยู่บ้านนี่ต้องเต็มครับ เพราะว่า
แม่น
บ่นั่นน่ะ เพราะมันเข้าก่อนหมู่เด้ เพราะหมู่นี่มันเข้าทีหลังนะ พวกหมู่นี่มันเข้าทีหลัง อันอยู่บ้านน่ะเข้าก่อนหมู่เลย
มันก็อยู่กับอาหารนั่นก็ดิ
เออ
คันอาหารบ่หลายมันก็บ่หลาย คันแหล่งอาหารบ่ดีมัน น้ำก็สิบ่พอกินนะ ซุมนี้มันก็สิดูดคืนกินบัดเนี่ย ดูดน้ำมันน่ะ
นี่แล้วเดี๋ยวว่าติ
ทางใดอยู่ทางใดก็ล่ะฮะ
เอ้า ทางนี้หงาย เอาห่วมลงแหละทางนั้น
ทางนี้อวยออกมาทางนี้เนาะ
ทาง
แม่นไรนี่บ่
ครับ ครับ แม่น แม่น
เนี่ยแม่นบ่
ถูกต้อง ถูกต้อง
นี่ล่ะ อยู่ใหม่เด้อ อย่าหนีเด้อ
จับ พ่อจับพี้แล้วห่วมลงโลด จับจบกลมทั้งเทิงห่วมลงเลย
บ่จังหวะที่กวดเอาแม่นออกก่อน มันสิทับมันนี่ อย่ามันตาย บ่อยากให้มันตาย เอ้า ยังให้บ้านออกเบิดเบิ่นติ
ทั้งพี่แล้วมันอยู่ทั้งพี่ ทับขึ้นน่ะทั้ง
ทับแน่ก็บ่เพียงหรอก
นี่มันคืออ้าหลายแต่ทั้งน่ะ
ผมดึงมาพี้เด้
เออ คืออยู่ป่ะ
อยู่ทางนี้ได้เห็นขาวๆ ที่ไหนสักเขาวะ
เออ เนี่ย ทำนี่ละ เอา ให้มันอยู่นี่ละบาด
เอา
เรียบร้อยเห็นบ่
เขาต่อด้วยเวลาปะเนี่ย
เฮาปิด เอามาปิดข้างเทิงนำบ่ ให้มัน ข้างนั้นให้มันอยู่อีกชั้นหนึ่งบ่ เอานี่ออก
ต้องเก็บของออกแล้ว
เออ เก็บของออก ค่ามันอยากอยู่เอา
มีด
เอา เออ ถิ่มไว้หั่นละ เดี๋ยวเราเก็บเอาดอก ฝาที่เอาใส่ฝาคือบ่ ฝาห่างแล้วเนาะ
กล่องนี่ก็ต้องเปิดหังมันนี่นะ เปิดให้มันเนี่ย เอากล่องนี่กล่องซื้อมาบนเรือนี่แหม
บ่ กล่องเฮ็ดอยู่นี่เบิด
คือเฮ็ดดีแท้
ก็เฮ็ดอยู่นี่ กล่องอัน กล่องเอามานำพ่อไปวางเบิดแล้ว อันนี้กล่องให้เพิ่นเฮ็ดอยู่นี่แล้วน่ะ
อันนี้เพิ่นบ่เป็นท่าบ่เนี่ย มันเป็นหูน่ะ ปวกกินเบิด
อันจังว่ามันบ่เป็นหูดีน่ะ ตัวเนี่ยเพิ่นเฮ็ดบ่นั่นปานใด
ไป ถือไฟอันนึง ไปกล้องนั่นมาเนี่ย ไปกล้องนั่นมา องค์มีน้ำบ่นอนเนี่ยฮะ
มี ก๊อกน้ำก็มี ว่ะ ก๊อกน้ำ ก๊อกน้ำก็ได้ หาตะองค์ดอก เปิดก๊อกน้ำล้างรถ
มันสิล้างแปรง ล้างแปรงกับมือนะ
แห้งอยู่
เดี๋ยวเอาท้ายนี่ให้เบิ่งหน่อย
ฮะ ได้ก่อน
เนี่ยท้ายนี่ เออ นี่แหละครับ กล้องแรก ได้หลายเติบอยู่ วันนี้ที่ไปกล้องที่สอง
ครับ
ครับ ไปเนี่ย เดี๋ยวไปเบิ่งกล้องที่สอง เดี๋ยว
เออ เขา
นี่แหละ
ไปนี่ละ
เจ้าบอกแกเราเอามือจี้ตัวแดงๆ น่ะ หยุดได้สักก่อน ตัวแดงๆ น่ะ
จี้หยุด จี้หยุด
จี้ปั๊บ